สวัสดีครับมาพบกับเกษตรทอต่อเนาะเกษตรทอต่อก็เป็นคนอำเภอหนองบัวระเวเนาะครับจังหวัดชัยภูมิก็ขอสวัสดี เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะครับที่เขามาเบิ่งคลิปบ่ว่าที่เป็นคลิปที่เคยเฮ็ดผ่านมานะครับ สำหรับคลิปนี้เนาะครับก็ ออกจากบ้านวังตาท้าวมาแล้วก็สิไปซับใหญ่เนาะครับ จะไปซับใหญ่วังตาท้าวก็อยู่ตำบลนายางกักเนาะครับ อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับบัดนี้เฮาที่ขึ้นเขาไปพูน อันอำเภอซับใหญ่บัดนี้ครับจะเปลี่ยนอำเภอเนาะ ทางก็ที่เป็นทางสองเลนแบบนี้เนาะครับทางสองเลนสวนแบบนี้เลย จากวังตาท้าวขึ้นไปซับใหญ่เนาะ แต่บรรยากาศนี่บ่ต้อง บรรยายหลายนะครับเบิ่งภาพเอาพี่น้องบรรยากาศดีดีครับ จากวังตาท้าวไปซับใหญ่นะครับแต่ว่าเป็นระยะทางที่กะไกลพอสมควรนะครับ แล้วก็ทางก็ที่เป็นทางขึ้นเขาไปเนี่ยพี่น้อง ก็สิเฮ็ด คลิปแบบนี้แหละครับมาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเพื่อผู้ที่บ่ได้กลับบ้านจากเที่ยเนาะครับกะ เอาถ่ายบรรยากาศทางกลับบ้านทางกลับซองมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับบางเที่ยเพิ่นบ่ได้กลับบ้านนำเฮาเนาะครับ ผมก็เลยถือโอกาสมาเก็บภาพบรรยากาศถนนหนทางสองข้างทางณปัจจุบันนี้เป็นจั่งใดแน่เนาะครับอันต้นหางนกยูงก็ดอกกำลังร่วงโรยไปเนาะ แล้วบัดนี้ก็เริ่มที่เป็นฝักแล้วพี่น้องเป็นฝักบัดนี้ก็ เด็กน้อยก็สิเตรียมตัวเปิดเทอมบัดนี้ครับพอเป็นฝักอ่อนๆ แล้วก็ที่ถึงเวลาเปิดเทอมแล้วสำหรับเด็กน้อยนักเรียนเนาะ พอเห็นต้น หางนกยูงแล้วก็คิดฮอดสมัยเด็กน้อยครับ พอ ต้นหางนกยูงเป็นเริ่มเป็นหน่วยอ่อนแล้วก็ ถึงฤกษ์ถึงยามเปิดเทอมพอดีเนาะ ก็แม่นสมัยก่อนนะพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าผมขี่ขึ้นมาจาก วังตาท้าวพุ่นก็ บรรยากาศก็ เย็นสบายครับทางขึ้นเขา มองเนี่ยครับมอง ซับใหญ่เนี่ยพี่น้อง แล้วก็ที่เป็นทางที่ร่มรื่นดีครับต้นไม้ปลูกคุ้มได้ดีมากเลย แล้วก็ บรรยากาศที่เพื่อนร่วมทางก็เยอะครับช่วงยามมื้อเว็นนะครับแต่ว่าช่วงยามมื้อคืนอาจจะเปลี่ยวแน่นะครับสำหรับถนนเส้นนี้เนาะ เพราะว่ารถจะบ่ค่อยเที่ยวยามมื้อคืนนะครับเพราะว่าบ่มีไฟส่อง ส่องสว่างหลายปานใดนะครับแล้วก็หมู่บ้านมันห่างเนาะครับ แต่ว่ายามมื้อเว็นเนี่ยบ่ต้องสืบครับ บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้องก็เลยเก็บมาฝากพี่ฝากน้องนี่แหละครับ นะครับถนนทางมันก็สะดวกสบายดีบ่มีหลุมมีบ่อคือสมัยก่อนเนาะครับ ก็ถือว่า มาตรฐานครับสมัยก่อนนี่ว่าผมขี่เที่ยว ขี่รถเล่นนี่ก็เป็นหลุมเป็นบ่อหลายครับทางเส้นเนี่ย แต่ หลังๆมาเพิ่นพัฒนาหลายเติบครับเพราะว่าคนก็เริ่มเที่ยวทางเส้นนี้ ลงไปกรุงเทพหลายเนาะครับก็เริ่มพัฒนาผิวถนนก็บ่มีหลุมมีบ่อคือสมัยก่อนครับ นี่ อันนี้เพิ่นก็ พอเข้าเขตซับใหญ่แล้วก็ เพิ่นจะเริ่มขยายเป็นสี่เลนเนาะพี่น้องเนี่ย ถนนก็ กำลังปรับผิวถนนใหม่แล้วก็ขยายเป็นสี่เลนแล้วก็เพิ่มเกาะกลางเข้ามาเนาะครับ สำหรับตัวอำเภอซับใหญ่เนาะ นี่ครับก็เลยเก็บบรรยากาศณ ปัจจุบันเนาะครับมาฝากพี่ฝากน้อง เพราะว่าเพื่อผู้ใดบ่ทันได้กลับบ้านกลับซองก็เบิ่งคลิปนี้เอาเด้อพี่น้อง ก็อดใจเอาถ้าบ่ทันถึงเวลาเราก็บ่ ยังบ่มาบ้านเนาะ นี่ครับเข้ามาถึงตัวซับใหญ่แล้ว เพิ่นกำลังเฮ็ดเกาะกลางถนนอยู่นะแมคโครกำลังโกยดินลงเกาะกลางอยู่นะครับ พอเฮ็ดเกาะกลางแล้วก็ตี ลาดยางอีกชั้นหนึ่งเนาะครับ แล้วก็เตียนแล้วก็ตีเส้นจราจรมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปนะครับ ถนนจะกว้างขวางดี ก็ เริ่มพัฒนาขยายไปเทียละน้อยนะครับ ปีละสามโลสี่โลไปนะครับ ถ้าบ่มีโครงการใหญ่ๆเพิ่นก็ค่อยๆเฮ็ดไปแบบนี้แหละพี่น้อง นี่ครับโรงพยาบาล ซับใหญ่ก็อยู่ซ้ายมือของเรานี่นะครับเอาขี่ผ่านมา ส่วนตรงหม้องทางโค้งนี่ก็ที่เป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนซับใหญ่เนาะ เป็นโรงเรียนใหญ่ครับ โรงเรียนประจำอำเภอเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมคลิปผมจนจบเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนเด้อครับ เลี้ยวซ้ายกับหนองบัวระเวครับพี่น้อง ตรงไปกับบำเหน็จณรงค์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
บ้านน้ำตกสร้อยทองสวยตระการมาตรฐานผลิตภัณฑ์สมุนไพร ทุ่งบัวสวรรค์เสียดฟ้า มีผ้าทอทุกสมัยสืบสานกีฬาพื้นบ้านไทยงามวิไลเหวน้ำโต